สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะตอมค่ะ นางสาวฐิติรัตน์ ชาญชัยศิริ อายุ ยี่สิบหก ปี มาจากจังหวัดอยุธยาค่ะ
วันนี้มากับใครคะเนี่ย
วันนี้มากับแฟนค่ะ
อ่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
ปัจจุบันเป็นครูสอนฮูลาฮูปค่ะ
อืม
ที่ว่าสอนฮูลาฮูปเนี่ยเพื่อเล่นให้ลดเอวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
อ๋อ สิ่งที่ทุกคนนึกถึงก็คือเล่นฮูลาฮูปเพื่อการออกกำลังกาย แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ฮูลาฮูปแบบที่ตอมเล่นเนี่ยจะน้ำหนักเบากว่า ตอมจะไม่ได้เล่นเป็นแนวออกกำลังกายแล้ว มันจะเป็นศิลปะการเต้นอย่างหนึ่งค่ะ มันมันดังมากในอเมริกา
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่พวกแบบพวกตาม music festival อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนจะชอบแบบ
อืม
ไปเล่นกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
โทษนะคะจบทางกีฬาอะไรอย่างงี้มาป่ะคะ
เอกฮูลาฮูป
ไม่ค่ะ
ไม่น่ามี
จบคณะอักษรศิลปากรค่ะ
เด็กอักษ
เฮ้ย
ร
อักษรศิลปากรเออแล้วไม่ไม่ไม่ทำงานทางด้านที่ตัวเองเรียนมาเหรอครับ
จริงๆ คือจบมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเด็กเล็ก
ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะชอบคุกคีกับเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าช่วงที่ทำงานเป็นครูอ่ะเราก็ยังมาฝึกเล่นอะไรพวกเนี้ยเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
ตอนนั้นเป็นครูแล้วหันเหมาทำตรงนี้ได้ยังไงคะ
ช่วงนั้นนะคะตอนที่ใกล้ใกล้จะจบงานเป็นครูอ่ะแฟนตอมเขาไปทำงานโชว์ไฟที่เกาะสมุย
อ๋อโอ้โห
และทีนี้เขาไปอยู่ได้สักพักพอเห็นว่าที่นั่นนะคะไม่มีคนเล่นไฟที่เป็นผู้หญิงก็เลยชวนตอมอะลงไปอยู่ด้วย
ตอนนั้นบอกที่บ้านว่ายังไงอ่ะ
ตอนนั้นจริงๆเราเลือกบอกคุณแม่เพราะว่าแม่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างตามใจนิดนึงอะ
อ่า
แต่คุณพ่อจะเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงลูกสาวนิดนึง
อ๋อ
ใช
ลูกสาวมีพี่มีน้องไหม
่ ไม่มีค่ะคนเดียว
ลูกสาวคนเดียวด้วย
คนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
คุณพระนานไหมคะจากตอนที่ลงไป
ใช่ ก็เป็นหลักปีได้อะค่ะประมาณปีสองปี
ช่วงสองปีนั้นคุณพ่อไม่ทราบเลย
ใช่
อุ๊ย
เฮ้ย
แล้ว
แล้วบอกแล้วคุณพ่อคิดว่าเราอยู่ที่ไหน
เออ เออ
คุณพ่อคิด
เขาคิดว่าเรายังทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อวันที่คุณพ่อรู้
เออ
คุณไปเดินไปบอกคุณพ่อไหม
บอกยังไง
บอกเขาตอนที่แบบว่าเรามีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันแล้วอะไรอย่างนี้เราอยู่อยู่ด้วยตัวเองได้แล้วเราได้ไปโชว์ต่างประเทศมาเราได้ทำชื่อเสียงให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วท่านว่าไงมั่ง
แล้วว่าไงเออ
นี่นี่ไฟจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาถามอะแต่ตอมรู้ว่าลึกๆเขาก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยชมแหละ
ว่าลูกสาวของเขาไปโอ้โหไปทำอะไรเบอร์นี้ได้อะเนาะ
จริงๆอันนี้รู้สึกเองนะว่าลึกๆเขาก็รู้แหละว่าต้องไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
แต่เขาไม่พูด
อ่า
ใช่
โอ้เอาล่ะก่อนจะโชว์ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อะตอมอยากได้อุปกรณ์ทำฮูลาฮูปค่ะเพื่อที่จะเอาไปสอนแล้วก็บริจาคให้โรงเรียนที่ชายแดนค่ะ
อืม อ๋อโอ้โหน่ารักมากเลยพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมค่ะ
เชิญฮะ
โอ้โห โอ้พริ้วมาก
โอ้โห
เฮ้ย ได้จริงเหรออ้า
โอ้
แล้วเขาไม่ต้องมองเลยอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับอะตอมครับ ตอนเด็กๆพวกเราเล่นฮูลาฮูปไหมครับ
เล่นค่ะ
ก็ก็มีบ้าง
นี่ครูเงาะครูเงาะอยาก
เดี๋ยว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 ใครบอก
ครูเงาะบอกว่าอยากมีหุ่นอย่างนี้บ้างฮะ
กูแต่ค่ะคือไม่เป็นไรค่ะ
ทั้งสามท่านครับโอกาสนั้นมาถึงทุกท่านแล้วครับเรียนเชิญครับทั้งสามท่านครับ
นั่นไง
เชิญครับ
มาให้อายอีกแล้วซ้อมจากตรงนี้ไปเลยดีกว่า
ไม่ใช่แล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้คุณครู เบสิกก่อน
ได้เลยค่ะ
ต้องต้องเท้าเปล่าไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
พยายามจะอ้อนอยู่พยายามจะอ้อน
ทักษะ ง่ายๆขั้นพื้นฐานนะตอมต้องยังไงให้เวลาเราจะเหวี่ยงเพราะเวลาเราหมุนกันเนี่ยเอวแทบจะหลุดแต่ว่ามันไม่หมุนเลยห่วงอ่ะ
อ๋อ
คุณไม่มีความพลิ้วแค่นั้นเองคุณซุป
อ๋อครับ
คือคนที่เล่นแบบนี้ได้เอวต้องพลิ้วไว้ก่อน
อ๋อครับ
ปรมาจารย์เข้ามาอีกแล้ว
พริ้วมากพริ้วมาก
อยู่บ้านอยู่บ้านผมไปไหนมาไหนในบ้านผมไม่เดินธรรมดา
ครับ เดินยังไงครับ
ผมเดินอย่างนี้ตลอดครับผม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคือ พี่ไม่ต้องให้ครูสอนพี่ได้เลย
อะไรนะฮะ
ได้เลยเขาต้องได้เลย
พี่ได้เลยไม่ต้องให้ครูสอน
คือจริงๆแล้วผมอยากจะให้คุณรู้เหลือเกินว่า
ครับ ครับ
อย่างผมเนี่ยทำไมล่ะครับผม เฮ้ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนที่เคยเล่นนี่ห่วงมันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมดาถ้าเป็นห่วงของมาตรฐานฮูลาฮูปธรรมดาเนี่ย
ครับ
ผมเล่นขึ้นนี่ขึ้นหัวเลย
ครับ อะตอมครับอะตอมสอนพื้นฐานเล็กน้อยก่อน
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยที่พี่หอยเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยาก เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ตอมใช้เล่นจนชินแล้ว
เทคนิคของการหมุนคือยังไงครับตอม
ใช่ จริงๆ ตรงที่มันหมุนรอบเอวเราอะค่ะ จุดที่มันสัมผัสเราจริงๆ คือหน้าตรงนี้กับข้างหลังตรงนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาจะทำให้มันหมุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ต้องเป็น motion หน้าหลัง หน้าหลัง หน้าหลัง
อ่ะพี่หอยพี่หอยทำไงนะครับทำไงนะครับ
โอ้
โอ
ไหนสิพี่หอย
พี่หอย้
เข้าใจ
ทำสิ
ทำไงนะครับ
เลย เข้าใจเลย
ทำไมคุณทำแล้วดูอุจจาจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมไม่น่ารักเหรอ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ผมคิดว่าคนที่บรรลุแล้วอ่ะคือคนที่ล้วงกระเป๋า
โตฮะเชิญครับนี่
โตน่าจะบรรลุแล้ว
โตหน้าหลังนะหน้าหลัง
หน้าหลัง
ได้ไงนะ
ผู้ชายอาจจะยากเชิญครู
ครับ
ใช่คุยครับ
มาหน้าหลังหน้าหลังนะครูนะ
ครูครับมาครูสู้สู้ ครูสู้สู้ครับ
มา
นี่มันจะติดนี่เปล่าพยายามอ้าง
อันนี้ไม่ยอมแพ้ด้วยคนนี้คนนี้ไม่ยอมแพ้ด้วยบอกเลย
หนึ่งสองเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม
เอ้
ได้
ย
ได้แป๊บเดียวอ่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวระดับอาจารย์ทีมงานครับพี่หอยนี่ผมขอสามห่วงฮะ พี่หอย
พี่หอย
สามห่วงง่ายขึ้น
เอาเอาเอา
เออเอามาห้าห่วงเลยได้ไหมครับผม
อืม
หน้าหลังเนาะ
หน้าหลังหน้าหลัง
นี้ก็สี่ห่วงนะครับหนึ่งสองสามสี่
โอ้ย เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ ยังไงนะฮะหลังไปนี่ใช่ไหม
ใช่ติดติดหลังใช่ค่ะ
หน้าหลัง
เออ
หมดแล้ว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 
มันหล่นไปนานแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเออหมดแล้ว
ผมว่ามันยากคุณโก
มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลย
ใช่ยากมาก
เชิญทุกท่านมาเพื่อให้ทราบว่ามันไม่ง่าย
มันไม่ง่าย
มันไม่ง่าย
ขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านคณะกรรมการครับเรามีภารกิจท้าทายพิเศษครับ อะตอมพร้อมนะครับ
พร้อมที่สุดเลยค่ะ
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
คือไงอะเดินเหรอ
เดินน่าจะเดินนะครู แล้วทำไมต้องมีกล่อง
เออแต่มันมีหลายกล่องอ๋อเดินหลาย
อ๋อกล่องเพื่อให้ยืนก่อน
เดิน
เดินหลายที่เออเหมือนเหมือนจุดพักอะ
กล่องเพื่อให้ยืน
เดินแน่นอน
เสียบอ๋อ
เดินมาเดินมาแล้วก็มาจบตรงนี้เงี้ยเหรอ
โจทย์นี้เราขอท้าทายให้อะตอมเล่นฮูลาฮูปเดินบนคานทรงตัว เพื่อไปเก็บลูกปิงปองที่จุด สาม จุด ซึ่ง สอง จุดแรกจะต้องเพิ่มฮูลาฮูปจุดละหนึ่งห่วงด้วย และที่สำคัญห้ามให้ฮูลาฮูปทั้งหมดตกพื้นเด็ดขาด
เราขอให้อะตอมทำทุกสิ่งต่างๆเหล่านี้ภายในเวลาสองนาทีครับ
โอ้โห
สู้ๆนะครับ ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้อะตอมด้วยครับ เวลาจะเริ่มจับเมื่ออะตอมก้าวขึ้นคานก้าวแรกนะครับ
โอ้
จับเวลาครับ
โอ้ท่านี้เลยเหรอ
ยกขาข้างหนึ่งครับนี่ต้องรอจังหวะฉกเลยนะครับ ฉกได้ครับ โอ้ ลูกแรกได้แล้วครับ
โอ้โหเสี้ยววินาที
แล้วต้องหยิบห่วงครับ
มันปุ๊บเลยอ่ะ
ห่วงที่สองครับ
อันนี้กลายเป็นสองห่วง
ต้องสองห่วงครับแล้วเดินไปเรื่อยๆครั้บ
โอ ย อุ้ยแล้วจะหยิบยังไงครับมีสองห่วงหยิบอันนี้
สองห่วงแล้วก็ต้องต้องก้มลงหยิบลูกปิงปองครับ
หยิบไงอ่ะ
เออ ยังไงฮะไปแล้วครับขึ้นมือครับ
อ๋อขึ้นบนอันหนึ่ง
บนอันนึงแล้วขาอีกข้างนึง
แล้วก็ลงแล้วก็บนขาข้างหนึ่ง เอ้ยยังไง
นั่น แล้วก็ฉกอีก้
โอ ย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับเวลามีเยอะครับอะตอม
อ่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
รอจังหวะฉกครับ
ดีแล้ว
เอาละครับห่วงสุดท้ายครับ อีกหนึ่งห่วงครับ
speed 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 เวลาเหลือเฟือครับ
แล้วฮะไปแล้วฮะ
ไปแล้วครับ
อันนี้ยังไงอ่ะ
ต้องฉกครับ
ออกขึ้นไปสองอันข้างบน
ขึ้นมือสองอันครับและที่ขาหนึ่งอันครับ
แล้วขายกข้างหนึ่ง
เอาแล้ว เอาแล้ว
เหมือนเดิม
รอจังหวะครับรอจังหวะครับรอจังหวะครับ เวลาเหลือเยอะครับ รอจังหวะนะครับสิบห้าวิครับเหลือเยอะครับ
โอ้โห เป็นไง
โอ้โห
โอ้ท่าจบยังสวยเลยอ่ะ
ถ้าจบถ้าจบ
ยอดอ่ะ
สวยมาก
เหลือเวลาสิบเอ็ดวินาทีครับ
นี่คืองานศิลปะ
ทำสำเร็จครับน้องอะตอมครับ อะตอมตรงนี้แหละครับ
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกอย่างไรกับศิลปินฮูลาฮูปคนนี้ครับน้องอะตอมครับ
อะตอมครับวันนี้สุดยอดมากๆครับวันนี้ทึ่งมากลุ้นมากๆอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าอะตอมเป็นตัวอย่างที่ดีของคำว่า จังหวะชีวิตอะ บางทีตอนเด็กๆเราอยากเป็นอย่างนึงเราไปเรียนเพราะว่าเราอยากจะเป็นอย่างนี้แต่พอเรียนจบมาเราก็ค้นพบตัวเองจะเป็นอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยสุดท้ายอะไรก็ได้ขอให้ เจอและขอให้ทำจริงอย่างเงี้ย อะไรก็ได้แต่ทำให้จริงแบบนี้เนี่ยรับรองว่าก็จะไปถึงสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ครับสุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กอักษรศาสตร์คนนี้ค้นพบว่าฮูลาฮูปทำให้เขามีความสุขครับและอยากมอบความสุขนี้ให้กับเด็กๆก็จึงมาขออุปกรณ์ฮูลาฮูปครับทั้งสามท่านครับ
ทุกคนยืนนะฮะ เอาล่ะเราขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจของคุณนะพวกเราเฮ้ยต้องตามใจทันดิ
ครับ
พวกเราให้ผ่าน
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่เย็นเย็นฟันนะครับท่านรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขไปกับอะตอมด้วยและได้เตรียมบางอย่างให้กับอะตอมครับอะตอมเดินหน้าสองก้าวครับ เอามือปิดตาไว้ครับ ทีมงานครับขอความฝันจากพี่ๆเย็นเย็นฟันครับ
โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
และนี่คือความฝันของอะตอมจากพี่ๆเย็นเย็นฟันครับหันมามองได้แล้วครับ ท่านคณะกรรมการครับท่อต่างๆเหล่านี้ครับเมื่อนำมาประกอบกับข้อต่อ จะกลายเป็นฮูลาฮูปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความยาวของท่อถ้านำมาต่อเรียงกันตรงนี้นะครับระยะทางได้สองกิโลเมตรครับ
เยอะมาก
นั่นหมายความว่าอะตอมสามารถสร้างสรรค์ฮูลาฮูปให้เด็กๆได้ประมาณแปดร้อยอันขึ้นไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มูลค่าตรงนี้นะครับประมาณ สองหมื่น บาท แล้วเรายังมีทุนให้อะตอมด้วยไปใช้ในการสร้างสรรค์เพิ่มเติมมอบให้เด็กๆด้วยอีก สองหมื่น บาท
ขอบคุณมากค่ะ
รวมวันนี้นะครับมอบให้อะตอมจากเย็นเย็นฟัน สี่หมื่น บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยม
คิดว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูรายการวันนี้จะเข้าใจเราว่ายังไงครับ
เขาก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมวันนั้นเราถึงทำแบบนั้น ใช่ เพราะว่าวันนี้เราก็หนักแน่นพอที่จะแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าเราก็ทำได้ เรายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
เราคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจ
ใช่ค่ะ
แต่ท่านไม่เคยพูดกับเราตรงๆ
ก็ไม่เคยค่ะ
อยากฟังไหม อะตอมพ่อแม่มีบางอย่างฝากมาถึงอะตอมครับ คุณพ่อคุณแม่ครับมาเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีลูกสาวคนเก่งของพ่อ ต้องดีใจกับความสำเร็จของลูกก่อนนะครับ ว่าลูกเนี่ยเดินทางมาถูกต้องแล้วเขาเลือกในในอาชีพของเขา
ก็ภูมิใจในตัวเขาอะค่ะ
อืม
ภูมิใจในความกล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออกกล้าที่จะก้าวเดิน
อืม
อันนี้คือคือภูมิใจ
อืม
ก็อยากให้ลูกดูแลสุขภาพให้ดี ดูแลตัวเองเยอะๆ
ที่ที่พ่ออยากจะบอกกับลูกก็จะบอกว่าพ่อรักลูกมากนะ เป็นห่วง เป็นห่วง อยู่ทุกลมหายใจเลยว่าลูกเราเนี่ยจะอยู่ยังไงกินอยู่ยังไง แล้วก็ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพที่หนูเลือกแล้ว ครับ แล้วก็ กลับมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆนะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย <laughs> อยากจะกอดแล้วจะหอมหัวสักทีนึงอ่าครับ
คลี่คลายไหมลูก
ขี้ขายมาก
คือเราคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจเรา แต่ก็ไม่เคยพูดกันตรงๆวันนี้ได้ยินจากปากทั้งสองท่านว่า
ไม่เคยค่ะ
ท่านเข้าใจอะตอมทุกอย่าง และเป็นกำลังใจพร้อมผลักดัน อะไรที่อะตอมมีความสุขท่านดีใจ
ดีใจมากค่ะ <laughs> ก็ เดี๋ยว กลับไปคุยกันที่บ้านเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านให้บ่อยขึ้นค่ะ
สำหรับเราทั้งสองท่านคืออะไรครับ
ก็ เป็นเหมือนเพื่อนค่ะ คอยให้กำลังใจแล้วก็แนะนำ หลายๆอย่าง ใช่ ต้องคุยกับเขาเหมือนเพื่อนเลย อยากปรึกษาอะไรก็คุยได้ แต่เมื่อก่อนมันเหมือนมันมีอะไรมาปิดกั้นระหว่างตอมกับพ่อ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ดีใจมาก โล่งหมดแล้ว แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างต่อไป ค่ะ
ดีใจที่อะตอมมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากที่มา Super Hundred ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยศิลปินฮูลาฮูปของเราครับ น้องอะตอมครับ ขอบคุณมากครับอะตอมครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันได้สำเร็จ อะตอมก็ลงมือทำฮูลาฮูปเพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับน้องๆ ตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณรายการ Super ฮันเดรต แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีจากเย็นเย็นฟันนะคะ ที่ที่ทำให้ตอมมาทำเรื่องสนุกสนุกวันนี้ ได้มาบริจาคฮูลาฮูปที่ตัวเองทำเองกับมือให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ตอมก็ดีใจที่ได้แบบแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ ให้กับเขาได้สอนเขาให้ทำนู่นทำนี่ เราแชร์ความสนุกไว้กับเขา เขาก็สนุกกับสิ่งที่เราแชร์ สนุกมากค่ะวันนี้ เด็กๆชอบมาก ยิ้มน่ารักทุกคนเลยค่ะ มีความสุขมากค่ะ
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อ ไป
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super ฮันเดรด ครับ